ครับสวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งครับ ผมอ้าม ซี แอลอะไหล่ยนต์นะครับอ่าวันนี้ผมจะมารีวิวลูกสูบรถโตโยต้า D โฟร์ ดี สามพัน VIGO สามพัน นะฮะ รหัสเครื่องมาจาก หนึ่ง เค ดี นะครับเอามาดูเลย ลูกสูบเราจะขาย สี่ ลูกเลยนะฮะ จะมีสลักมี กินล็อกให้ครบเลยนะฮะ ลูกสูบชุดนี้คือ หนึ่ง เค ดี D โฟร์ ดี สามพัน นะฮะ สี่ ลูก สามพันสองร้อย บาทอ่ะถัดมาจะเป็น หนึ่ง เค ดี เหมือนกันเป็น VIGO สามพัน แล้วนะฮะ ไม่เหมือนกันฮะต้องแจ้งด้วยนะครับ หนึ่ง เค ดี ไปเป็น D โฟร์ ดี สามพัน หรือ VIGO สามพัน ต้องแจ้งนะฮะ รหัสเครื่องมันตัวเดียวกัน หนึ่ง เค ดี อ่ะตัวนี้เป็น VIGO สามพัน สี่ ลูก สามพันสองร้อย บาทอ่ะถัดมาจะเป็น หนึ่ง เค ดี VIGO สามพัน แต่เป็นแชมป์นะครับ สี่ ลูก สามพันสองร้อย บาทอ่ะถัดมาจะเป็น หนึ่ง เค ดี ไซส์ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ตัวนี้ สี่ ลูก สามพันสองร้อย บาท คือลูกไซส์นี่เราจะทำมาใหญ่ขึ้นนะครับ เผื่อใครต้องการแรงอัดที่มันเยอะขึ้นอ่ะอย่างนี้ก็มาซื้อเป็นลูก ศูนย์จุดเจ็ดห้า สี่ ลูก สามพันสองร้อย บาทนะครับ สนใจติดต่อ
ซี แอลอะไหล่ยนต์ ซี แอลอะไหล่ยนต์